กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะฮะโอเค อันดับแรกเลยนะอ่าอันนี้สมมติผมมีแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะโอเค ตอนนี้เราก็เข้าหน้า YouTube นะ สมมติ อ่าคุณยังไม่มีช่องอะไรเลยใช่ไหมนี่ นี่สมมติช่องนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะพอคุณหน้าแรกใช่ไหมคุณไปที่โปรไฟล์คุณตรงนี้นะนี่ตรงนี้ และมันก็จะมีคำตรงนี้ครับสร้างช่องนะกดเข้าไปดูได้เลยนะ แล้วมันก็จะให้คุณเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ถ้าคุณมีคุณก็กดเปลี่ยนได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนนะ ก็กดไปที่รูปโปรไฟล์นะฮะ มันก็มันก็จะขึ้นรูปภาพมาให้เรานะ ผมจะเป็น อ่า สมมติผมจะเป็นรูปภาพเทคโนโลยีแล้วกัน อ่า เทคโนโลยีแล้วกันฮะ มันก็จะประมาณนี้ อ่ะ กดบันทึกรูปภาพได้เลยนะครับ นี่คุณก็จะมีรูปภาพของคุณนะฮะ ชื่อคุณจะสร้างชื่อก็ตั้งชื่อ คุณคิดชื่อไว้แล้ว คุณก็เขียนไว้เลยนะฮะอ่า ก็ประมาณนี้ handle ก็ประมาณสร้างไปเลยนะฮะ แล้วก็กดสร้างช่องเลยนะครับผม พอคุณกดสร้าง นี่ได้แล้วนี่นี่นี่ นี่ คุณก็จะได้ช่องเป็นของคุณ อ่า แล้วผมก็จะสอนลงคลิปวิดีโอด้วยนะครับ สร้างเนื้อหา มันก็จะบอกว่าสร้างเนื้อหาอุปกรณ์ใดก็ได้ อัปโหลดและบันทึกเนื้อหาที่บ้านทุกเวลาทุกอย่างที่คุณตั้งค่าเป็นสาธารณะ อ่า เดี๋ยวผมจะลง ผมจะสอนลงคลิปนะฮะ กดไปที่สร้างนะครับผม และกดอัปโหลดวิดีโอนะฮะ คุณก็หาวิดีโอที่คุณเคยทำไว้แล้วนะฮะ อ่ะอย่างเช่น ทำไมไม่มีเสียงวะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้
อ่า เอาเป็น เอาเป็นวิดีโอนี้ เอาเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ แล้วเราก็สามารถสร้างปกได้นะ คุณก็ไปสร้างปกกันเอาเองก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าผมค่อยสอนสร้างปกคลิปก็แล้วกันนะ แต่มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะตั้งชื่อตรงนี้ อย่างที่ผมจะตั้งชื่อ ว่า เอาตัวรอดจากเขาวงกต เอาอะไรนะ เอาตัวรอด ตัวรอด ในเขาวงกต วงกต กดเขียนยังไงวะนี่ อ่ะ แล้วเราก็สามารถเขียนเพิ่มความอธิบายได้นะ ก็เขียนแล้วก็เขียนเรื่องของคุณเลย อ่า แล้วเราก็มีตรงนี้ฮะ อนุญาตให้รีมิกวิดีโอและเสียง เราก็อาจจะกดไม่อนุญาตหรือกดให้อนุญาตก็ได้นะ ก็ไปกดกันเอาเองก็แล้วกัน อ่า แล้วก็ สาธารณะนะ ให้กดเป็นสาธารณะนะครับผม ก็ทุกคนจะได้ดูได้นะฮะ แล้วก็กดถัดไปเลยก็ไม่มีอะไรมาก แล้วเขาก็จะถามว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กไหมนะ ก็กดอัปโหลดไปเลยไม่ต้องกดสองนี้ฮะ ปล่อยไว้งั้นแหละ เพราะว่าผมก็ทำงี้ และมันบอกว่ากำลังอัปโหลดลงในวิดีโอของคุณ อ่า นี่มันก็กำลังอัปโหลดนะฮะ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ คุณก็อาจจะไปดูคลิปอื่นรอก็ได้นะ ไปดูช่อง ช่องคนอื่นนะฮะ แล้วคุณก็จะอัปโหลดเสร็จแล้ว ก็แค่นี้ก็แล้วกัน อย่าลืมไปทำตามดูด้วยกันนะ โอเค ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ที่กด subscribe ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม